เปิดวาร์ปนัตตี้นะครับ Nutty's Diary นะฮะยูทูบเบอร์สาวสวยที่เขาบอกว่า เป็นครูสอนเต้นใช่ไหมเต้นเกาหลีสอนอะไรด้วยอ่ะแต่งหน้าเหรอ คือเกี่ยวกับ beauty นะแล้วก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการเทรดหุ้นด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเทรดหุ้นมาแรงดาวรุ่งเลย ใน YouTube เนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ แปดจุดสี่สาม แสนคนนะคอนเทนต์ก็จะเป็นพวกพาทัวร์โรงงานคอสติน่าสามสิบสี่ล้านบาทอ๋อมี cover ร้องเพลงนะ มีเมื่อนัตตี้ต้องทำความสะอาดบ้านทั้งหลังจะรอดไหมมาลุ้นกันก็เป็นคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์แล้วก็หนักไปทางเต้นเกาหลีนะเออเพราะเขาชอบเต้นแบบเพลงของเกาหลีอะไรเงี้ยเป็นครูสอนเต้นด้วยก็ถือเป็นสาวสวยที่ เป็นยูทูบเบอร์ สายแบบสายเกาหลีอ่ะที่ทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆที่ชอบเทรนด์เกาหลีเนี่ยก็ติดตามเธอกันเยอะนะครับวันนี้นำมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้จักเธอนะครับเธอดังมานานแล้วครับสำหรับคุณนัตตี้นัทมนครับก็ เป็นยูทูบเบอร์ครับสาวสวยรายนี้จากช่อง Nutty's Diary ครับใครที่ยังไม่รู้จักก็ไปติดตามไป follow ไปอะไรกันได้นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ